สวัสดีเพื่อนๆชาว top eleven นะครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับ ไอ ดี เจ้าพญาจักรีนะครับ ก็วันนี้ผมทำนักเตะเพิ่มตำแหน่งหนึ่งนะครับ เป็นตำแหน่ง MC นะครับ คือผมก็เดี๋ยว ก็ทำมา ตั้งแต่เปิดฤดูกาลผมก็เปิดมาปุ๊บปกติแล้วอ่ะผม ผมจะทำนักเตะห้าตัวถูกไหม อ่า ทีนี้ ทีนี้มันมันมันเบื่อครับห้าตัวมันเบื่อ ผมก็เลยไปซื้อมาตัวหนึ่ง อ่า นี่ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวนะกล้องมันจะ เคลื่อนที่หน่อยนะฮะ ผมก็ไปซื้อมาจริงๆแนะนำก็จะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าค่าสีเทาอ่ะเนี่ยค่าช่องสีเทาก็คือ อ่าช่องที่เราไม่ได้ใช้นะอ่าช่องที่นักเตะตำแหน่งนั้นแหละไม่ไม่ได้ใช้มันจะอยู่สีเทานะ อ่ามันจะน้อย แล้ว สักสิบแปด อ่าอายุสิบแปดประมาณเนี้ยส่วน จะใช้ ขาซ้ายขาขวาก็แล้วแต่เพื่อนถนัดเลยนะครับ อันนี้มันกดดูไม่ได้นะมันเป็นรูปภาพนะ แต่คือตัวนี้มันถนัดสองขานะแล้วก็ฟอร์มประมาณ เก้า แปด แปด สาม สามช่องแล้วก็เก้าช่องหนึ่งแล้วก็สิบนะครับก็คือเตะลีกเตะ อีไลท์เอ้ยเตะคัพเนี่ย เตะเตะลีกเตะคัพเนี่ยฟอร์มไม่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดเลยนะครับตัวนี้อ่าส่วนใหญ่จะแปด แปดแล้วก็มีเก้ามีสิบนะครับ แล้วก็มีคัพมีหล่นมาเจ็ดครั้งหนึ่งผมก็เลยซื้อมาตอนแรกผมไม่คิดอะไรนะราคามันถูกด้วยสี่โทเค็นเอง พอซื้อมาสี่โทเค็นใช่ไหมผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปหาตัวสิบแปดกับอายุเอ้ยตัวอายุสิบแปดกับ อ่า overall สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างหามันไม่เจอไงผมก็ test ดูอ้าวมัน world class พอมา world class ผมก็เอ้ยโอเคตัวนี้ใช้ได้อ่าแล้วฟอร์มแปด เก้าสิบด้วยอ่าผมก็เลยอ่ะ แล้วก็มาเริ่มฝึกกันนะครับ ก็ตอนแรกก็ฝึก skill ก่อน Special Ability ก่อนนะอ่าก็ก็ใช้ช่องที่ test นั่นแหละ ส่วน test จะ test ยังไงก็เพื่อนๆสามารถไปหาดูในคลิปเก่าๆของผมได้หรือว่า อ่า ก็ อ่าเดี๋ยวพูดให้ฟังคร่าวๆก็ได้นะครับ ก็เอาอย่างอย่างค่ายิมนะ ก็เอาฟิตเนสกับ strength มาบวกกันละหารสองนะครับ แล้วก็ บวกกันละหารสองใช่ไหมแล้วเอา อ่าแล้วก็มี fast fast counter ก็เป็น pass cross finish แล้วก็ครีเอทีฟนะครับ บวกกันหารสี่อ่า แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น sprint ก็คือ speed dribbling แล้วก็ฟิตเนสบวกกันหารสาม อ่าค่าไหนค่าของยิม sprint หรือว่า fast counter ค่าไหนน้อยสุดเนี่ยเอาตัวนั้นมา test นะครับอ่าอันนี้ก็คือ test ถ้ามันได้ ก็คือถ้าเริ่มต้นด้วยหนึ่ง สัก อ่า อ่า ก็อาจจะเป็นฝึกตำแหน่งหรือฝึก skill ก็ได้นะครับ ผมเลือกเป็นฝึก ฝึกเป็น skill นะครับ เป็น skill อ่า pass passing นะ passing skill อ่า ทีนี้เวลา test อ่ะ ถ้ามัน พันก็ใส่ผมอ่าของผมได้ fast and counter นะ ผมก็ใส่ fast counter หกช่องใช่ไหม แล้วก็ test ดู แล้วก็ ถ้ามันได้หนึ่งสองครั้งเนี่ย อันนี้ผมจะไม่เอาละ แต่ถ้าหนึ่งครั้งหนึ่งมันอาจจะเป็น อ่า อะไรอ่ะ ผมอาจจะฝึกมาก่อนหรืออะไรเงี้ย มันเลยหายไปช่องหนึ่ง แล้วก็สองสองสองเงี้ยผมโอเค แต่ถ้าเป็น สองสองสองเลยก็จะดีมากอย่างเงี้ย ทีนี้ผม test แล้วมันได้สองสองสองทุกช่องเลย ฝึกหกรอบเจ็ดรอบก็สองตลอด ผมก็เลยเออ ตัวนี้แหละ world class นะครับ ก็คือจะได้สองทุกช่องนะครับ ก็คือฝึกฝึกด้วย fast counter หกครั้ง เต็มหกช่องเนี่ย หกครั้งขึ้นไปด้วย มันก็ได้สองทุกช่องนะครับ อืม ทีนี้พอ test เสร็จผมทำอะไรก่อน อ่า ผมก็ฝึกด้วย video analysis video analysis นี่มันจะเพิ่มค่า ค่า position brave แล้วก็ creative นะครับ อ่า ผมต้องการ ผมต้องการ creative ให้มันเต็มสามร้อยนะ มา มันฝึกด้วยเขียวนี่มันฝึกเต็มที่สามร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหม อ่า ทีนี้ผมก็เลย ผมต้องการสามไอ้ creative สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน อ่า ผมฝึกด้วย ผม ฝึกด้วย video analysis อ่า มันก็จะได้คราวนี้ร้อยแปดสิบสอง ร้อยแปดสิบเอ็ด ร้อยเจ็ดสิบสาม ก็คือสามค่าเนี่ย สามค่านี้มันบวกกันแล้วได้ห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ จริงๆมันได้ห้าร้อยสี่สิบแหละ เอาเต็มๆ แต่ว่า ถ้าฝึกห้าร้อยสี่สิบอะ เรา มันมีโอกาสเปลืองเขียว คือมันอาจจะไม่ขึ้น หรืออาจจะขึ้นก็ได้นะ เออ แต่ว่าส่วนใหญ่ค่าเฉลี่ยแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็คือ ฝึกชิวๆได้เต็มที่ห้าร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ สามค่านะ สามค่า อันนี้ อันนี้มันเหมือนจะได้ประมาณห้าร้อยสามสิบหกนะครับ เพราะว่าผมต้องการ position กับ creative ค่า brave bravery เนี่ยผมไม่ต้องการนะ อ่า ทีนี้มันได้ creative แล้ว position แล้ว ต่อไปมันเป็นช่อง brave ผมก็เลยหยุดฝึกนะครับ ทีนี้ผมต้องการ creative ต่อ ผมก็ฝึกด้วย ball control ball control นี่ อ่า เดี๋ยวนะ ขอเปลี่ยนช่องก่อน มันเป็น ไอ เอฟ ก็จะอันนี้ อ่า อันนี้มาต่อกันนะครับ ball control เนี่ยมันจะได้ค่า heading dribbling แล้วก็ creative อันนี้ก็บวกกันได้ห้าร้อยสามสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับ แต่เหมือนผมจะเอาแค่ เท่าไหร่ ห้าร้อยสามสิบหก เหมือนเดิม นะครับทำไมต้องเอา ห้าร้อยสามสิบหก เพราะว่ามันขึ้นเป็นครั้ง ห้าร้อยสามสิบเจ็ด มันจะเป็น heading ผมก็เลยไม่เอา ผมเอา ห้าร้อยสามสิบหก พอนะครับ อ่าสามค่านี้มันบวกกันได้ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ใช่ไหมอ่าทีนี้เรามาต่อ ผมต้องการ creative อยู่ผมต้องการ สามร้อย นะ ผมเอาแค่ สามร้อย ผมไม่ได้เอา สามร้อยสี่สิบ ก็ฝึกด้วย use your head use your head มันก็ขึ้นสี่ค่า อันนี้ขึ้นสี่ค่านะ ก็จะเป็น heading position แล้วก็ pass แล้วก็ creative อ่ามันได้ สองร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้คือเต็มละ อันนี้เต็ม เจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะ สิบแปดมั้งเจ็ดร้อยสิบเจ็ด เอ้ยเจ็ดร้อยสิบเจ็ด อ่า เห็นไหม มันจะได้ pass ร้อยหนึ่ง creative สองเก้าเก้า position สองร้อยสิบ แล้วก็ head ร้อยสิบนะครับ อันนี้คือผมโอเคละ ทำไมไม่ให้มันได้ สามร้อย ไปเลย จริงๆก็ต้องฝึกด้วย fast and counter ต่อ มันจะได้ สามร้อย นะ แต่ว่าผมว่า สองร้อยเก้าสิบเก้า ผมโอเคละ ผมรับได้ ผมก็เลยหยุดฝึก อ่า หยุดฝึกแล้วนะ เราต้องการค่า position ให้มัน สามร้อย ต่อไปผมเอา position สามร้อย ผมก็เลยฝึกด้วย hold the line hold the line มันจะได้ อ่า position กับ mark mark marking นะครับ อันนี้คือบวกกันได้ สามร้อยหกสิบ นะครับ อ่า hold the line มันก็จะได้ สองร้อยสี่สิบหก กับ ร้อยสิบสาม อันนี้บวกได้กัน สามร้อยห้าสิบเก้า ผมลองฝึกมาประมาณ ห้า ห้าเขียวมั้ง สี่ห้าเขียว มันไม่ขึ้น ผมก็เลยหยุดฝึกนะครับ จริงๆมันจะได้ประมาณ สามร้อยหกสิบ เห็นไหมบางทีมันก็ไม่ได้ สามร้อยหกสิบ บางทีมันก็ สามร้อยห้าสิบเจ็ด ประมาณ อืม อันนี้ผม จริงๆผมไม่ได้อะไรหรอก ผมฝึกเพลิน พูดง่ายๆ ผมฝึกเพลินไปหน่อย ทีนี้ อ่า เดี๋ยว อ่ะ มันได้ สองร้อยสี่สิบหก เราต้องการ สามร้อย ใช่ไหม ผมก็เลยฝึกด้วย Stay in Lane Stay in Lane มันขึ้นอะไรบ้าง Stay in Lane มันขึ้น อ่า Speed Position แล้วก็ Fitness นะครับ อ่า Stay in Lane อ่า ไม่ใช่ อันนี้แฟนผมนะ อันไหนวะ อืม อันนี้ปะ นี่เราแปดสิบสอง สองร้อยสิบ สองร้อยสี่สิบหก ก็ฝึก Stay in Lane อ่า ก็ได้ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ Stay in Lane เห็นไหมมันจะได้ speed ร้อยสิบสอง กับ Position สองร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วก็ Fitness ขึ้นมา ร้อยยี่สิบหก นะครับ อ่า ทีนี้เราต้องการ Position อีก สาม ต้องการแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะ จริงๆมันได้ สามร้อยสี่สิบ เลยนะ แต่ว่าผมไม่เอา ผมเอาแค่ สามเปอร์เซ็นต์พอ อ่า ก็ฝึกโดย Pick in the middle จริงๆมันก็มีแบบฝึกอื่นๆ สามสี่ อันที่มันขึ้นได้นะ แต่ว่าอันนี้มันจะได้ค่า tack ด้วย ค่า pass ด้วย แล้วก็ aggression ด้วยนะครับ อ่า เพราะว่าผมเติม ดี เอ็ม ซี เข้าไป ผมเติมตำแหน่ง ดี เอ็ม ซี เข้าไปนะ <coughs> แล้วก็ผมจะเติม เอ เอ็ม ซี เข้าไปด้วยอีกอันหนึ่งนะครับ เผื่อกอง S เผื่อ เอ เอ็ม ซี ผมเจ็บ ผมจะได้ตัวนี้ไปเล่นแทนนะ อ่า ก็จะได้ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ได้ค่าแท็กขึ้นมา เจ็ดสิบเก้า นะ เห็นไหม เจ็ดสิบหก ขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม อ่า มันก็ได้ สามร้อย เคทีสองร้อยเก้าเก้า ทีนี้ผมอยากได้ pass อะ สามร้อย แต่มันฝึกไม่ขึ้น อ่า ผมก็เลย ผมอยากได้ pass สามร้อยนะ ความคิดแรกผม ฝึกด้วย pass and go กัน ฝึกด้วย pass and go มันก็ได้ มันก็จะได้ค่า shoot ร้อยห้าสิบห้า speed ร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ passing ร้อยแปดสิบเจ็ด อ่า ทีนี้ อ่า มันเต็มแล้วนะ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด แล้ว เนี่ย มันรวมกันได้ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะ สามค่า ทีนี้ผมก็ pass and go ผมก็ฝึกด้วย first touch play first touch play มันจะได้ pass dribbling แล้วก็ fitness ใช่ไหม throwing มันไม่เป็น มันเป็นของประตูนะ มันไม่ได้ มันจะได้ของ ของ เอ็ม ซี นะ ตัวนี้ อ่า มันก็ได้ pass สองร้อยสี่ dribbling ร้อยแปดสิบเจ็ด แล้วก็ fitness ร้อยสี่สิบหก เริ่มสวยแล้วใช่ไหมอ่า เริ่มสวยแล้ว ขาดแค่ tack tack เจ็ดสิบเก้า ตอนนี้ขี้เหร่อยู่อันนึงมี tack tack ที่มันไม่เต็ม สามร้อย เนี่ย ที่ เอ็ม ซี ต้องใช้มี tack มี mark มี dribbling มี pass มี shoot มี fitness แล้วก็ speed นะ กี่ช่องเนี่ย ประมาณหกช่องนะ เฮ้ย เจ็ดช่องปะ สอง อันนี้สาม ช่องแรกอีกสอง แล้วก็มี brave ด้วย brave ด้วย ช่องแรกสาม ช่องกลางสาม ช่องหลังอีกสอง เป็นแปดช่องนะ อ่า ทีนี้ผมคำนวณอันอื่นแล้ว มัน pass มันไม่ขึ้นนะ pass มันไม่ขึ้น มันอาจจะขึ้นอยู่แหละ ถ้าฝึกด้วย อ่า Pick in the middle แต่มันไม่ ไม่ถึง สามร้อย อ่ะ มันได้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ ประมาณเนี้ยนะ อ่า คิดว่านะ เดาๆประมาณเนี้ย อ่า ผมก็เลย ผมคิดแล้ว มันไม่ มันไม่ขึ้น ผมก็เลยไม่อยากให้ค่าเทามันขึ้น ไม่อยากให้ค่าเทาค่าที่มันไม่ได้ใช้อ่ะ ถ้าเป็นของ เอ็ม ซี คือ Strength กับ ไอ้ Aggression เนี่ย มันไม่ได้ใช้ อ่า นะครับ Aggression น่าจะ Aggression ขึ้นเยอะ ผมก็เลยยังไม่ฝึก ผมไปเอาแท็กก่อนดีกว่า แท็กเนี่ย มันจะได้ Fitness Dribbling แล้วก็แท็ก อ่า สองค่านี้ต้องใช้ Dribbling กับแท็กเนี่ย ต้องใช้การปะ การปะทะน่ะ นะครับ ทีนี้มันก็ได้ค่ามา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วก็ finish เก้าสิบสอง นะครับ ทีนี้ผมก็ฝึกด้วย Stop the Attacker อันนี้มันจะได้ drib ด้วยนะ แต่มันขึ้น ห้า ค่า อันนี้ขึ้น ห้า ค่า มันได้ tag Strength Brave แล้วก็ Market Marking แล้วก็ Dribbling นะครับ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ มันจะได้ tag หนึ่งร้อยเก้าสิบ Dribbling สามร้อย เห็นไหม สวยยัง สวยแล้วนะ สวยแล้ว แล้วก็ Strength มา หกสิบสอง Brave มา สองร้อยห้า อ่า ค่าค่อนข้าง ค่อนข้างเหมือนตัว ปั้น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่แบบฝึกด้วยแบบ ด้วยบัตรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ที่ไม่ได้ฝึกด้วยเคียวอ่ะ อ่า ใกล้เคียงแล้วนะ ซึ่งมันดีกว่านะ ของเรามันแตะ สามร้อย เลย นะครับ ที่มันย่อยๆกว่าก็มีช่องแค่ mark fitness แล้วก็ speed กับ shoot อ่า หรือ speed กับ shoot นะ ที่สำคัญคือเราต้องยิงได้ใช่ไหม เอ็ม ซี แล้วก็ผมได้ฝึกด้วย shoot and technique ไปอีก อ่า ฝึกด้วย shoot and technique มันก็ได้ปั๊บ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอดี อ่า มันก็ขึ้นค่า rare นะครับ พอเด้งค่า rare พอเด้งค่า rare เสร็จ มันก็จริงๆมันน่าจะได้ประมาณ shoot ประมาณ สองร้อยสี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จริงๆมันได้ สองร้อยสี่สิบเจ็ด มั้ง แต่ว่ามันเต็มก่อน มัน คือมันช่องมันเต็ม ร้อยแปด นักเตะตัวหนึ่งมันจะฝึกได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พอมันเต็มเสร็จมันจะเด้งเป็น rare พอมันเด้งเป็น rare ปุ๊บมันฝึกขึ้นไม่ขึ้นละ อันนี้คือฝึกเสร็จละนะครับ จบละ โอเค อันนี้ก็จบแล้วนะ โอเค ฝึกจบ เอ็ม ซี แล้ว เดี๋ยวเราจะมา test กันว่า เอ็ม ซี เราเป็นยังไงบ้าง ครับ อ่า เล่นกิจกรรมนี้แล้วกัน แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวรอ เกมมัน loading แป๊บหนึ่ง อ่า โอเค จะเล่นเร็วๆนะ สามสิบเจ็ด มันแข่งอะ สิบห้านาทีมันจะเล่นไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดู อันนี้ผมมาในระบบ สามหนึ่งห้าหนึ่ง นะ ต้องดูแผนนิดนึง เพราะว่าอันนี้มันเป็นกิจกรรมว่ามันต้องแก้อะไรไหม โอเค แผนใช้ได้นะ ก็เล่นแบบเร็วๆไปเลย แล้วก็เล่นแบบ rapid ไปเลยนะครับ พลังเราเยอะกว่าประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะ ด่านแรก โอ เค อ๋อ แย่ อันนี้แผนเอาไว้เล่นกับ เกมนัดถัดไปนี่หว่า เดี๋ยวแก้มาเป็นแผนเดิมก่อน ชนะได้ก็บุญแล้วนะ <laughs> ลืมดูแผน อ่า เซฟเป็นแผนสี่ไปก่อนนะ ใช้แผนมาตรฐานไปก่อนนะครับ สามหนึ่งห้าหนึ่งนะ
แต่แต่แต่รอบเนี้ยได้ได้สู้บ้าง ได้สู้บ้างแต่ก็สมควรจนมาทีนึงก็เลยหยุดเลยแล้วก็ตกลงกันเลยว่า
ก็ค่อยแก้ไปตาม
ตกลงกันเลยว่าโอเคงั้นก็แยกกันอยู่ก็จบแล้วก็จริงๆอ่ะเหตุการณ์นะคะมันเกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามคลิปมันมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามแต่ว่าหนูอ่ะยังไม่โพสต์เพราะหนูยังเก็บไว้อยู่แล้วก็เราก็คุยกันเรากะกันว่าจะทำกันด้วยดีคือแบบว่าเออเธอมารับลูก
โอเค เอาผมลืมดูวิดีโอบัฟอ่ะ ไม่เป็นไร
เราก็ไปรับลูก
สายไปละ เดี๋ยวเล่นกิจกรรมนี้ก่อนนะ
เขาบอกพูดตรงเราก็รักเขาคือยังไม่อยากทำร้ายเขาแล้วเราก็เหมือนกับแบบว่า
เล่นแป๊บเดียว
แม่
ไม่ถึงห้านาทีนะ
ด่าเพื่อนหนูด่า
เอออันนี้ก็ลืมดูแผนอีกแล้ว
หนูโพส
แต่ก็น่าจะชนะ
คนเลยค่ะแล้วหนูก็ถามการว่าการ เออห้ามปากแม่ไม่ได้หรอแม่หยุดไม่ได้หรอการก็บอกว่าการห้ามแล้วแต่เขาไม่หยุดแล้วหนูก็บอกว่า
เข้ามาในระบบสามหนึ่งห้าหนึ่งนะ
แม่การ เออทำชีวิต
เป็น เอส ที หนึ่ง เอสที
แล้วจะเอาอะไรอีกแม่เขาก็
นะครับ แผนนี้ก็ค่อนข้างสูสีนะ
ก็คือยังยังด่าอยู่เรื่อยๆแล้วหนูก็เลยบอกว่า
เราจะเล่นให้จบไปเลยนะ อันนี้ เดี๋ยวดูแผนแป๊บนึง
ว่างั้น
จริงๆไม่ดูก็ได้นะ แต่อันนี้ผมทำคลิปให้เพื่อนดู ผมก็เลยจะ
ไม่ได้
กดดูนิดนึง
เขาก็เลยบอกว่าถ้าด่าเขาไม่รับนะหนูก็เลยบอกว่า
อ่า นี่ก็สู้ได้นะ คิดว่า
เพราะว่าหนูบอกแล้วหนูเตือนแล้วว่า
สูสีกัน
หยุดพอสักทีคือแบบหนูไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่งเกี่ยวแล้วแต่เขาก็ไม่หยุดเขาก็ยังด่ายังว่ายังแบบวุ่นวายอะค่ะคือหนูก็เตือนแล้วแต่หนูว่าหนูมีคลิปหนูไม่ได้บอกว่ามีคลิปแต่หนูบอกว่าขอ
เห็นไหมฟอร์มมันค่อนข้างดีนะ แปดจุดแปด ทั้งทั้งที่ปกติแล้ว ถ้านักเตะมัน
คือเหตุการณ์
เนี่ย มันไม่ค่อยโอเคอะ มันจะแบบกลางๆ มันจะประมาณเจ็ด ประมาณแปด ประมาณนี้นะ
เหมือนตั้งใจกลับไปเพื่อที่จะทำลายการ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ดี อ่า จะบอกว่าไงดี เฮ้ย ผมไม่น่ารีบเล่นเลยว่ะ
คือ
มันมีกิจกรรม King of King
หนู ยังห้ามมีความคิดเป็นของตัวเอง
เฟสถัดไปนี่ว่ะ เอ้ย แต่ผมเล่นให้เพื่อนดูไป ไม่เป็นไร ผมไม่ใช้หรอกนักเตะเนี่ย
พอแม่เขาได้มาชี้กับหนูเพราะหนูเป็นคน
อืม มันไม่จำเป็นนะ
ใช่ค่ะ
นักเตะ เพราะว่านักเตะมันเต็ม มันเต็มละ มันเหลือแค่ เอ็ม ซี ตัวหนึ่ง ตอนนี้มันเป็นหก หกตัวกับ เอ็ม ซี ที่ซื้อมาตัวหนึ่ง
กรณีของทางคุณบีมนะคะเห็นว่ายังสามารถไปแจ้งความได้อยู่
คือนักเตะมันเพิ่มมา มันก็จะทำให้ overall ทีมเพิ่มขึ้นถูกไหม
ในกรณีที่เขา
อ่า ทีนี้พอ กิจกรรม King of King เฟสถัดไปอ่ะ มันยังไม่มาใช่ไหม วันนี้มันวันสุดท้ายของเฟสสอง
มีทนายเป็นเพื่อนเขา
มันก็จะเพิ่ม overall เข้ามานะครับ สู้ได้นะ
เขา
สี่ห้าหนึ่ง วี ป่ะ พลังเยอะกว่าก็ไม่ต้องกลัวนะ พยายาม
ค่ะ หนูจะไม่ดูแลครอบครัวซึ่งอ้อมองว่าผู้หญิงไม่ควร
อย่างนี้ ใช่ไหมฟอร์มก็ยังแปดอยู่นะ แต่ตอนนั้นนี้เหมือนเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็มาตรฐานอยู่ แปดจุดหนึ่ง นะ แล้วตำแหน่งอะไรนะ เอ็ม แอล เห็นไหมมันไม่ได้ใช้นะตำแหน่งนักเตะพวกเนี้ย เอามาก็เอามาเล่นแบบ เล่นเพื่อ ไม่ให้เปลืองเขียวเฉยๆนะก็เดี๋ยวขายทิ้งไป ไม่ให้มันเปลืองพลัง กิจไม่ให้มันทำให้กิจกรรมถัดไปมันเล่น ยากเกินนะครับ
ใช่เพราะเคสคลินิกเขา ก็ ต้องต้องต้อง พ่ออย่าไปทำแบบนี้กับครอบครัวใครอีกค่ะเพราะว่าคือทุกคนเขาก็อยาก
เอสทีตัวหยืดนะ
ครอบครัวที่อบอุ่นไม่ได้อยาก
กดดูสักหน่อยหนึ่ง
มาแบบทุบตีหรือว่าแบบ
นั่นเจ็ด กดดูสักหน่อยหนึ่งอันนี้สามสามหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสองนะสามหนึ่งสามหนึ่งสอง แผนนี้มันแพ้ตั้งรับนะ
หนูอยากฝากบอกคนที่แบบ
อ่า แต่ว่าเราจะบุกเราไม่เป็นไร
ตั้งใจดูแลกันคือหนูอะ
ผมจะให้ดูว่าสามหนึ่งห้าหนึ่งมัน โอ พี แค่ไหน มันโกงมากเลยนะแผนนี้
ทำลายทำลายเขา
แก้ยากด้วยแก้ค่อนข้างยากนะ
ไม่ได้ เขาแต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันส่งผลกับหนูนะจริงๆวันที่ยี่สิบสามอะค่ะเขาซ้อมหนูเกือบ
เห็นไหม คือกดยังไงก็ชนะน่ะ ดูดิ
ทำได้ครึ่งวันหนูขอลางาน
แผนเนี้ย
บ้านเพราะว่าหนูแน่นหน้าอกทำงานไม่ไหว
เราแทบไม่ต้องแก้แผนนะ
เขารถชนอะหนูแบกหน้า
อืม
ใจไม่ออก
แต่ก็ดูเผื่อๆไว้เผื่อมันแพ้นะ
พยาบาลนะหนูรัก
ค่อยมาแก้ทีหลัง
แต่ถ้าวัน
อันนี้ด่านแปด หกสิบโทเค็นนะ อ่า สาม สามสามสองสอง อ่า ใช้สอง เอ เอ็ม ซี นะ แผนอาจจะแพ้แล้วมี ดี เอ็ม ซี ตัวหนึ่ง ดูว่าเอาอยู่ไหมนะ พลังเยอะกว่าเราด้วย ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ
ว่าเรื่องความรุนแรงในครอบครัวเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากคนที่โซนอยู่เป็นหรอก มันอยู่ที่สันดานคนจริงๆมันไม่ควรมีใครไปต้องตกเป็นเหยื่อความรุนแรง
โดนยิงก่อน ตีเสมอ แซงแล้ว
แล้วก็ปีอ้อสัญญาว่าอ้อจะช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกเป็นความรุนแรงในครอบครัวแบบ
อ่า เรามาดูผลลัพธ์ ก็ยัง อันนี้เหมือนมันอันนี้เล่นโดนกดนะ เพราะว่า สอง เอ เอ็ม ซี นะ
คนนี้กันค่ะ
ถ้าเราเราใช้ ดี เอ็ม ซี ตัวหนึ่ง
คุณไม่ควร
เอ็ม ซี โดนกดนะ สาม เราใช้ สาม เอ็ม ซี เอ็ม ซี โดนกด
คุณลองนึกดูนะคะ
แต่ก็ยังชนะมาได้นะ
เกิดขึ้นกับแม่และน้องสาวคุณ
อ่า สองห้า ก็จบไปละกิจกรรม เห็นไหมเล่นแป๊บเดียวผ่าน ถ้าไม่ติดโม้ก็กดแป๊บเดียวก็ผ่านนะ โอเค คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับ ให้ดูเพื่อนๆดูเท่านี้ เดี๋ยวผมไปดูวิดีโอบัฟต่อ ผมลืมดู <laughs> โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเมนต์กันเข้ามาเยอะนะครับ มีคำถามอะไรก็ ทิ้งข้อความคอมเมนต์กันเข้ามาได้ นะครับ สวัสดีครับ